ตอนนี้เรากำลังเดินไปเก็บย่านางนะคะ บริเวณบ้านของเรานั่นเอง
น่ารั กน่ารักไหมคะ
นี่จะให้ชมสวน อันนี้ไอ้หมูปิ้งนะคะ นอนก็คือไอ้ข้าวเหนียวค่ะ เจอแล้วนี่ค่ะ
จะลงแล้วค่ะ
นี่คือย่านางนะคะ
ไปคุณพ่อค่ะ
นี่ก็ย่าว้าว เจอแล้วค่ะก็มี
มดเยอะมาก
ใบอ่อนๆ ใบใหญ่มากเลยค่ะ เกือบเท่าฝ่ามือแม่ปอเลย นี่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ในป่าค่ะ ที่มันใบใหญ่ๆ เลือกที่เป็นใบเขียวๆนะคะ เป็นใบแก่ค่ะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งกะละมังค่ะ เดี๋ยวเราก็ล้างแล้วก็ยีนะคะ ยีย่านางให้ เหลือแต่น้ำค่ะ เมื่อทุบหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็นำหน่อไม้ไปต้มค่ะ โดยใช้ไฟกลางนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้ที่เราทุบเสร็จแล้วค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้หน่อไม้จืดเร็วนะคะ ต้มประมาณสองน้ำนะคะ น้ำย่านางที่เรายีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กรองใส่กระชอนค่ะ ให้เหลือแต่น้ำนะคะ ส่วนใบมันเราก็ทิ้งค่ะ นำไปต้มอีกทีนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่เกลือครึ่งช้อนค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ รสดีค่ะ ที่สำคัญก็คือปลาร้าค่ะ หมูสามชั้นค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ ใส่ฟักทองค่ะ ต่อไปก็ใส่เห็ดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้สูตรแม่ปอนะคะ ก่อนจากฝากกดติดตามช่องผักหวานบ้านนาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ